ไม่เขามีความสำคัญขนาดที่ตำรวจต้องอารักขาแบบนี้เหรอฮะ
อารักขาใครครับ ถูกไหมอารักขาใคร ไม่เห็นต้องยืนกั้นเลยผมเข้าใจว่าทุกคนได้รับคำสั่งเนาะ เอางี้ตอบผมก่อนว่าพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่หรือเปล่า
ไม่คือตอนนี้ตำรวจกลัวพวกเขาเหรอฮะเขาเป็นผู้ต้องหานะครับตอนนี้ แต่เรารอกันมานานมากแล้วครับแล้วผมว่าตำรวจก็ไม่แฟร์ด้วยนะตอนนี้
คำเดียวพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่หรือเปล่าแค่นั้น
ว่าไงธรรมราช ออกมาคุยกันหน่อยดิ เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ ถ่ายเลยถ่ายเลย
พิมพ์อยู่หรือเปล่า พิมพ์อยู่ใช่ไหมครับอ๋อสรุปพิมพ์ลายนิ้วมืออยู่ในห้องนะ
ตกลงพิมพ์ในมือในห้องนะครับเอาเป็น
พิมพ์ลายมือ
อ่ะพี่อย่างนี้นะ
ทองหล่อสองมาตรฐานนะ
สองมาตรฐานนะพี่เพราะเมื่อกี้ผู้เสียหายเก่าเขาก็พูดนะครับ ว่าเขาพิมพ์ข้างบนนะฮะ
อันนี้ต้องมีคำตอบนะคะ
พี่ต้องมีคำตอบต่อประชาชนนะครับ แบบนี้สื่อเขาจับตามองการทำงานนะครับ
สื่อมวลชนก็รออยู่คำตอบค่ะไม่ใช่ยืนเงียบค่ะ
ไม่แล้วคือเนี่ยพยายามปกปิดสื่อตลอดแล้วสื่อเขามารอ 3-4 ชั่วโมงไม่เห็นใจเขาเลยแต่เห็นใจคนที่มารับทราบข้อกล่าวหา
ไม่หนูยังต้องการคำตอบว่าสรุปแล้วเขาพิมพ์ลายนิ้วมือข้างในนี้เหรอคะ
ผมบอกแล้วครับพูด
ชี้แจงที่ไหน
ชี้แจงตรงนี้